ก็นี่นะมันเป็นเราเตอร์ใส่ซิมนะ ก็คือใครที่แบบว่ามีซิมเน็ตนะ แล้วคือแบบอีดอกมีหลายเครื่อง มีโทรศัพท์ มีคอม มีโน้ตบุ๊ก มีแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีดอกคือกูต้องมานั่งปล่อย Wi-Fi Hotspot ผ่านมือถือ แล้วเครื่องก็ร้อนแบตก็หมดไว แล้วสุขภาพแบตเบต้าแบตเนี่ยมันก็จะลดไวด้วยนะ ก็คือไม่แนะนำนะ ให้คุณซื้อเราเตอร์ใส่ซิมแบบนี้มาเลย เนี่ยไอเราเตอร์ใส่ซิมอันนี้มันจะใส่ซิมจากด้านล่าง ใส่ซิมปุ๊บก็คือต่อได้เลย ก็คือมันก็ต่อเองของมันเลยนะ อันนี้ฉันซื้อมาประมาณห้าร้อย เสร็จปุ๊บฉันซื้อซิม เอ็น ที ซิม เอ็น ที เนี่ยมันจะเป็นซิมที่ เล่นเน็ตได้ไม่อั้นนะ เธอต้องเลือกอันที่มันเป็น Thunder Max ในแอปส้มนะ Thunder Max ไม่เอาแบบสองร้อยกิกด้วยเอาแบบ Unlimited Max Speed นะ เธอไปเลือกเอาเองนะ แล้วก็เธอพยายามหาโค้ด อ่า Shopee เอ้ยอีดอกพูดได้ปะวะเวลาพูดแอปพวกนี้แม่งชอบปิดกั้นความมองเห็นเออนั่นแหละ หาโค้ดแอปส้มนะ พยายามคนที่คนที่ใช้โค้ดเป็นจะรู้นะ ก็คือพยายามหาโค้ดที่มันลดแบบเนี่ยฉันได้ฉันได้โค้ด เอ่อใช้ซิม เอ็น ที หกเดือน ปกติมันต้องหกร้อยกว่าบาทใช่ไหมฉันใส่โค้ดเหลือสี่ร้อยก็ลดไปสองร้อยนะ ก็เนี่ยเวลาเธออย่างเช่นเนี่ยเธอมีแท็บเล็ต เธอก็ต่อตลอดเนี่ยฉันดูฉันดู Disney Plus แบบฉ่ำมาก Disney Plus นะฉันซื้อถูกมากฉันจ่ายเดือนละไม่ถึงร้อยนะ อยากรู้ทักมาแล้วก็อีดอกพูดชื่อแอปอีกแล้ว ช่างแม่งเหอะ แล้วก็นี่นะ <laughs> ใครอยากได้นะแท็บเล็ตนะคะอีดอกจอ Super AMOLED จอ Super AMOLED นะต้องมีคำว่าซูเปอร์นำหน้าด้วยนะ Super AMOLED เนี่ยเป็นจอที่ดูหนังสะใจมาก สีสดสีแบบชมพูก็ชมพูแดงก็แดงดำก็ดำคือมันจี๊ดไปหมดเวลามันดูหนังมันสะใจนะก็นี่เห็นไหมพอเวลาเราซื้อเราเตอร์ใส่ซิมมาซิมเราซื้อซิมเน็ตแบบหกเดือนมาไม่อั้นไม่ลด speed หกเดือนนะก็คือเล่นชิบหายวายป่วงไปเลยนะ test speed ได้ประมาณเนี่ยเก้าเมกสิบเมกประมาณนี้นะก็คือเนี่ยโทรศัพท์สำรองฉันก็มีอุ๊ยอีดอกแอบเฮียมากอย่าเห็นอย่าเห็นเออ ก็มีอันนี้นะแล้วก็มี อันนี้อ่าแล้วก็โทรศัพท์ที่ฉันถือไปถือมาก็คือจะใส่จะใส่ซิมแยกต่างหากก็คือเนี่ยไว้ใช้ที่บ้านเห็นไหมแล้วก็มีเราเตอร์ อันนี้ฉันจริงๆฉันได้มาแค่สามร้อยยี่สิบเองนะเพราะว่าฉันใส่โค้ดถ้าเธอซื้อของในออนไลน์บ่อยๆเธอจะเริ่มรู้วิธีทำให้มันถูกขึ้นนะอันนี้ฉันซื้อมาสามร้อย ซิมฉันซื้อมาสี่ร้อย นะซิมฉันก็เล่นไปเลยอีดอกถึงเดือนพฤษภาปีหน้านะฉันซื้อมาหกเดือน อีกหกเดือนข้างหน้าก็ค่อยเปลี่ยนซิมอันใหม่ใส่นะแล้วเนี่ยเสาสัญญาณสี่อันนะมันยิงไปไกลถึงหน้าห้องน้ำเลยอ่ะคือแบบยิงไกลมากคือมันอยู่ไกลไป เออมันยิงได้ไกลพูดตามตรงนะ นี่เห็นไหมฉันก็ดูหนังดูอะไรนะคือถ้าใคร แบบมีอะไรหลายๆเครื่องเนี่ยเธอก็ ซื้อเราเตอร์ใส่ซิมมาดีกว่าเพราะว่าเราเตอร์ใส่ซิมมันมันจะทำให้เราอ่ะ ไม่ต้องมานั่งปล่อย hotspot ผ่านมือถือนะแล้วก็แบตเราก็จะไม่เสื่อมแล้วก็ เอ่อโทรศัพท์เราสุขภาพแบตก็จะไม่ลดไวนะ เพราะเราไม่ต้องไปนั่งปล่อยฮอตสปอตให้เครื่องมันร้อนนะ โอเค แกใช้ดีมากเลยอ่ะเนี่ย แค่เอาซิมใส่ก็คือเล่นเน็ตได้ละลด เท่าไหร่นะ ฉันซื้อมาเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ ไออีเราเตอร์เนี่ยฉันซื้อมาสามร้อยยี่สิบอีซิมเน็ตฉันซื้อมาประมาณสี่ร้อยแปดสิบ ฉันฉันจ่ายเงินแค่แปดร้อยฉันเนี่ยฉันได้เลยได้เราเตอร์กับได้ซิมเน็ตนะ ก็เน็ตอีกหกเดือนอีดอกแปดร้อยก็ถือว่าคุ้มนะ โอ้ เธอก็ไปหาวิธี เก็บโค้ดเก็บอะไรแล้วก็พยายามลองใช้ดูนะ อืม โอเคมากเลยฉันชอบมาก